มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่ Double สอง ตาฉันแล้ว Double สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เย้ ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด Double สิบสอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ Double สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ ขยายสามขั้นสำเร็จ สร้างแลนด์มาร์ค ห้า สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ตา
Double สิบสอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ เจ๋งอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย่ได้เล่นเป็นคนแรก
ทอยลูกเต๋ายินดีต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double
สอง ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double
สอง ขึ้นรถไฟใต้ดิน สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ ตาฉันแล้ว
Double
สิบสอง ตาฉันแล้ว
Double
สอง ตาฉันแล้ว
Double
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสองขั้นสำเร็จ
Double
สอง ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
สร้างแลนด์มาร์ค ขยายสามขั้นสำเร็จ
เก้า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง เย้ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ห้า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันสร้างแลนด์มาร์ค
แล้ว
ตาฉันแล้ว Double สอง เจ๋งอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋า
ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์ สร้างเมืองใหญ่
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สอง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ห้า
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองขั้นสำเร็จ
Double สิบสอง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สาม ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค เย้ ตาฉันแล้ว เก้า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ตาฉันแล้ว สี่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด Double สอง
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
ขยายสองขั้นสำเร็จ ขยายสามขั้นสำเร็จ
Double หก ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว เก้า เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน